สวัสดีเช้าวันพุธที่ 16 เมษายน 2025 ทุกท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลโตต้าลีกคัพหรือรีโว่ลีกคัพ รอบ 8 ทีมสุดท้าย เชียงรายยูไนเต็ดแพ้ราชบุรี FC 1-2 ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 แอสตันวิลล่าชนะปารีสแซงต์แชร์แมง 3-2 รวมผล 2 นัดครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม 5-4 ทำให้ปารีสนั้นได้ไปรอพบคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับอาร์เซนอลที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ถัดมาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะบาร์เซโลนา 3-1 รวมผล 2 นัดครับบาร์ซ่าได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม 5-4 ทำให้บาร์ซ่านั้นไปรอพบคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานและไบเยิร์นมิวนิกที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับ มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษเซาท์ฟอร์ดซิตี้เสมอดอนคาสเตอร์โรเวอร์ 1-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ